ลงเขาครับท่านผู้ชม ลงเขาแล้วครับ
เราลงหมดทุกอัน เราลงตกหมดทุกอัน
ลงเขาครับ อุ้ย ลงเขาครับ
ได้เฮ็ดบุญลง เฮ็ดบุญไปตั้งแต่แม่นบ่
อันนี้ก็ค่อนข้างชันแล้วก็แคบครับผม ถนนชันแล้วก็แคบนะครับ ให้ขึ้นแล้วก็ลงได้อย่างเดียวนะครับ แซงไม่ได้ครับ ขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียว ลงก็ลงอย่างเดียวครับผม ห้ามแซง เพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะโค้งแล้วก็แคบ
ได้อยู่หม่อง
โค้งแล้วก็แคบครับผม โค้งแล้วก็แคบ โอ้ย
ลักษณะโค้ง ทางโค้งปิ้งเหยียน
ปิ้งเหยียน ไม่ใช่ปิ้งงู ถ้าปิ้งงูต้องภูพาน ถ้าปิ้งงูต้องภูพาน
ปิ้งปลาไหล
อันนี้ปิ้งเหยียน อันนี้ปิ้งเหยียนนะครับ กำลังลงเขาครับท่านผู้ชม กำลังลงเขาครับผม นะครับ ทางโค้งมากเลยครับ ทางโค้งมากเลยครับ ทางโค้งมากเลยครับ
เนาะ บดตลอด เจ้าประตูถึงกระจก
คุณนายตูน
ได้
มื้ออื่นนี่เสอะลงวัดเถอะ สอบสวนขนาดน่ะเนาะ
โอ้
ผู้ใดบ่ได้มานำนะฮะ
ก็ชอบตั้งแต่มีทันในมือหันดิ
บ่แล้ว มื้ออื่นนี่เอารายละเอียด
เอารายละเอียดให้ชมรายละเอียดเล่าให้ฟังใช่ไหม ไม่ได้ชวนเหรอ
เล่าคือไม่ได้มา โม้น้ำเดียว
ไม่ได้โซนบ่
เสียเจอเด้ เพิ่นว่าล่ะ
ฮะ
อ้อมมาอ้อมอ้อม
อะไรก็
กระเบ็ดกระเพิดนั่นแหล้วอะไรเยอะมา
ไหนเลยมีเขาเจอ
โอ้ย ก็เล่า
โทษแล้วย่านเฮาได้ดูแลลาว
อ๋อ
เฮาก็ขึ้นไปขึ้นมาแล้ว เออ ยานเบิ่งโคลาวมีกลุ่มยานลูกเขาติพร้อม
อ๋อ ยานลูกเขาติ ผ่าแม่ก็มาทก
80 กว่าปีได้ลาว
โอ้โห
ยันดูแลมันถูกก็ได้
โอ้ เอาโค้งนะครับ โค้งแล้วนะครับ
แดดเนาะ
แม่น
โค้งแล้วครับ โอ้
ถึงพื้นแล้วบอกโอ้ย
โค้งเป็นเลข 3 ทั้งนั้นเลยครับผม มีแต่เลข 3 ทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้ว
อ้าว ถึงพื้นเรียบร้อยครับผม ดีนกยูงก็ผ่านมาครับผม เขาจะรำแพนให้ดูไหมนะ เขาจะยั่วตัวเมียไหมนะ เขาจะยั่วตัวเมียไหมนะ เขาจะลำแพนไหมนะ ลำแพนหน่อยแล้ว อ้าวลำแพนสวยๆจ้า ลำแพนสวยๆเขาลำแพนโชว์ตัวเมียแล้วนะครับ ลำแพนโชว์ตัวเมียแล้วนะครับ เขาลำแพนแล้วนะครับ ยุงลำแพนครับผม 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 นะครับเขาลำแพนให้ดูแล้วครับ อยู่ดีเขาก็มาโชว์นะครับ อยู่ดีๆเขาก็มาลำแพนให้ดูครับผม อยู่ดีเขาก็โชว์ให้ดูนะครับผม อยู่ดีเขาก็โชว์ให้ดูนะครับ อยู่ดีเขาก็โชว์ให้ดูครับ อ๋อเขาเชื่องจริง ๆ เลยนะครับ เขาเชื่องจริง ๆ เลยนะครับ
เป็นใจแท้
อยากโชว์อยากโชว์ เขาอยากโชว์เรา ดูดูดูเขาเต้นให้ดูด้วย
ลำแพน
เขาเต้นให้ดูด้วย เขาเต้นให้ดูด้วย ดูดูดู ดูเขาเต้นให้ดูด้วยครับ เขาเต้นให้ดูเขาเป็นใจมากเลยนะ เขาเป็นใจต่อเรามากๆเลยนะ
ให้เอาเพื่อนมันก่อน
อืม